สวัสดีค่ะ แสงดาว พิมมะศรีจากค่าย พี ที Music นะคะ วันนี้นะคะก็มีผลงานเพลงนะคะ ใหม่ล่าสุดจากน้องแสงดาวชื่อผลงานเพลงว่า นางฟ้าสารพันนะคะ ดีใจนะคะ แล้วก็ปลื้มมากๆนะคะสำหรับเวทีอันทรงเกียรติวันนี้นะคะ เวทีลูกทุ่งสแควร์นะคะ ดีใจมากๆที่ได้มาขึ้นร้องมอบบทเพลงให้กับแฟนเพลงได้รับฟังสำหรับวันนี้นะคะบนเวทีนะคะสองเพลงหนึ่งนางฟ้าสารพันและอีกหนึ่งเพลงสามมือดีสี่มือไหค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่แสงดาวจะขึ้นบนเวทีแล้วนะคะ ไปติดตามรับชมว่าวันนี้จะสนุกม่วนซื่นขนาดไหนไปกันเลยค่ะไปเลย
พวกเขาแก๊งนางฟ้า มือนี้นาสิพามวนเดานานละอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอ แสงดาวสวัสดีค่ะ ไหนมาวันนี้มีนางฟ้าไหมคะขอเสียงนางฟ้าดังๆหน่อยเร็ว มา
อ๋อวันนี้นางฟ้ามีแต่คนสวยๆอะค่ะ โดยเฉพาะคุณพี่วันนี้ใส่เสื้อแดงด้วย
มาเอา ตะเวนพวมสิตกดินนะ นกกาบอยบินสู่รงรัง แต่ซุ่มเฮาเจาะสิออกจากหัง รวมแกงขอตังไปเที่ยวเซิน ไทยบ้านเอิญว่าแกงนางฟ้า ป่าแป้งแต่งหน้าพ่อกระเทินไล่สุดเช็คอินแล้วออกเซิน กักขอเล่าหนอเพิ่นให้โซคัก แกงนางฟ้า ชายาผู้เบาเออ แคปชั่นของเพิ่นมาของเพิ่นของเพิ่นในเอิญว่านางฟ้า เมาเล่าแล้วก็เดาแงบแงบมาเอาผู้ชายแล้วก็เดางับงับนางฟ้าคือแล้วปือปือได้แท้ตึกแสงซื่อๆคือเข้าว่าละเฮอ อันมาไฟแสงสีเปลี่ยนพี่ให้เป็นคน พวกเขาแกงนางฟ้า มือนินนาสิพามวนเด้านานละอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ้มเจ้าดอกนอ แพงเหล่าขาวเมาหัวใสนี่คือเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้า ถ้าแป้งอกรกเขาตั้งแต่หน้าเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแลมคักแน่เลี้ยวเบิ่ง อเบิ่งขาคือแลดำคักแน่ เอาหานี่พอแต่ได้ยินเสียงหมอลำกระไรแม่นมาไตบ้านเนาพึ่งแผ่แม่มาแม่สูร้องแกงอะนั่งป้าสีแปงจูบโดดดงดงละกะดิเดาเดาใส่ผู้เบาให้บ้านให้บ้านให้เป็นแนมแนมมาแหลกกะแหลกเป็นแหลกลายผู้เล่สดก็เลยแม่นนาเอินหมู่บวกมามวนน้ำกันเดล่านอพี่น้องเอ้ยยะเอ้ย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 ยะเอ้ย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 เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ
อ๋อคุณแม่เสื้อลายลุกแล้วค่ะ อ่ะฟ้อนแม่ฟ้อนเฮ้ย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 นางฟ้าสารพันนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องแสงดาว พี ที Music ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันค่ะ เฮ้ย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 มามามา โอ้โหมันมาก เอาเจ้าแม่เจ้า เฮ้ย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 ขึ้นหอดสมัยเป็นสาวได้แล้ววะ มา
แก่งนางฟ้า ย่ำชายาผู้เบาเอิญ แคปชั่นของเพิ่นมาของเพิ่นของเพิ่นเอิญว่านางฟ้า เมาเหล้าแล้วก็เดาแงบแงบมาเอาผู้ชายแล้วก็เดางับงับนางฟ้าคือแหล่ปือปือได้แท้ถึกแสงซื่อๆคือเขาว่าละเฮอ อันมาไฟแสงสีเปลี่ยนพี่ให้เป็นคนนะพวกเขาแกกนางฟ้า มือนี่นา สิพามวน เดานา ละโยทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอบ่เป็นการรบกวนซุ่มเจ้าดอกนอ แข่งเหล่าข่าวเมาหัวสักนี่คือเอกลักษณ์ของแกงนางฟ้า ถ้าแปลงอกโลกเขาตั้งแต่นาเลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแลดำคักแน่เลี้ยวเบิ่งคอเบิ่งขาคือแลดำคักแน่
ฝั่งนี้ก็มี
มาเอาฮานี่พอแต่ได้ยินเสียงมาหมอลำอะไรแม่นมาไตเฮ้ยบ่ได้ละหูบึ้งแก่แม่มาเมสูร้องแกงอะนั่งป้าสีแปงชูบโดดดงดงหลักอดีตดาวดาวใส่ผู้เบาให้บ้านให้บ้านให้เปิ้นแนบแนบมาแหลกแหลกเป็นแหลกลายผู้เล่นสดก็เลยแม่นนาหาเดินหมู่บวกมามวนน้ำกันเดละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อ ดายเด้อเจ็บ
อ๋อคุณแม่รำสวยอะค่ะ เห็นเต้นแบบนี้แล้วหายเหนื่อยเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวอีกมีอีกหนึ่งเพลงนะคะเป็นเพลงช้าๆแล้วกันนะคะ เพลงช้านะแม่นะเพลงนี้เป็นเพลงอกหักนะคะมาวันนี้มีใครอกหักไหมส่งเสียงหน่อยเร็ว อ๋อรุ่นนี้ก็อกหักแล้วคะเนี่ย อ๋อ อกหักจากคุณย่าเหรอคะ มา สามมือดีสี่มือไห่นะคะเดี๋ยวผลงานเพลงช้าๆแล้วกันค่ะ
มีความหักกับเขายามใด ผู้เบาก็ไป หนีจาก บทสุดท้ายเหลือแต่สากความหักเสียบปากตรงกลางห้องใจ ผนังสีแดงสีห้อง มีแต่ห้อยเลือดทาไว้ เป็นเป็นสีดำเกิดจากความช้ำในเจ็บหลายอาการบ่คอยสู้ดี ผ่านวัน เวลา บาดแผลกำลังสิเข้าที่ อาการแทรกซ้อนก็เริ่มทวีในวันนี้อยู่แบบคนจำฟังใจ สามมือดี สี่มือให้ น้ำตาไหลหัวใจสลายย้อนคิดน้ำเรื่องวันเก่า สามมือดี สี่มือเศร้า บาดแผลติดเชื้อความเหงา บ่แม่นเริ่มเน่า และบ่หัวใจ มีความหักกับเขายามใดก็เป็นใดก็แค่ทางผ่าน มีหอยยิ้มอยู่ได้บ่นานอาการก็เริ่มบ่คือ เที่ยวแต่หัวแล้วกายจนว่าไทยบ้านเขาเลือ ปานคนบ่พอเป็นบ้าบ่หือท่าทางส่งคือคนเริ่มขาดยา ผ่านวัน เวลา บาดแผลกำลังสิเข้าที่ อาการแทรกซ้อนก็เริ่มทวีในวันนี้อยู่แบบคนจำฟังใจ สามมือดี สี่มือให้ น้ำตาไหลหัวใจสลายย้อนคิดน้ำเรื่องวันเก่า สามมือดี สี่มือเศร้า บาดแผลติดเชื้อความเหงา บ่แม่นเริ่มเน่า และบ่หัวใจ ร้อนไหมคะ
ร้อนไหมคะร้อนไหม ร้อนมาก อยู่ข้างบนเนี่ยเรียกว่าเตาอบ เดี๋ยวผลงานเพลงนี้นะคะซิงเกิลของน้องใบบัว พี ที Music นะคะ สามมือดีสี่มือไห้นะคะยังไงก็ฝากเข้าไปรับฟังด้วย
ผ่านวัน เวลา บาดแผลกำลังสิเข้าที่อาการแทรกซ้อนก็เริ่มทวีในวันนี้ อยู่แบบคนจำฝังใจ สามมือดี สี่มือให้ น้ำตาไหลหัวใจสลายย้อนคิดน้ำเรื่องวันเก่าสามมือดี สี่มือเศร้า บาดแผลติดเชื้อความเหงา บ่แม่นเริ่มเน่า และบ่หัวใจ สำหรับใครที่กำลังอกหักอยู่นะคะยังไงก็ฝากผลงานเพลงนี้นะคะเข้าไปฟังด้วยนะคะ
และนี่คือแสงดาว พิมมะศรี โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เสียงหวานร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับ
ฝากติดตามผลงานเพลงของน้องแสงดาวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลนางฟ้าสารภัญและก็ซิงเกิลต่อๆไปนะคะ ทางแฟนเพจนะคะ พี ที Organizer Facebook น้องแสงดาว พิมมะศรี และก็ฝากติดตามแฟนเพจลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะคะ และก็ YouTube ช่องเอ่อลูกทุ่งสแควร์ค่ะ